เพิ่มเพื่อนใน LINE ง่ายๆด้วยเบอร์โทร ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาเพิ่มเพื่อนใน LINE กัน ฉบับแบบว่าเราเนี่ยไม่ต้องขอ ไอ ดี LINE เพื่อนๆนะคะ แค่เรามีเบอร์เราก็สามารถเพิ่มเพื่อนใน LINE ง่ายๆด้วยเบอร์โทร อันดับแรกให้เราเนี่ยกดออกจาก LINE และให้เรามาที่แอปการโทรของเรา จากนั้นนะคะให้เราไปคัดลอกหมายเลขโทรศัพท์บุคคลที่เราต้องการจะเพิ่มเพื่อนไว้บน LINE อย่างเช่นของน้ำก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ น้ำก็จะกดคัดลอกหมายเลขโทรศัพท์ จากนั้นพอเราคัดลอกหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็ให้เราเข้ามาที่ LINE หลังจากที่เราเข้ามาที่ LINE นะคะ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มต้นใหม่ หลังจากที่เราเข้ามาที่ LINE เราจะอยู่ที่หน้าหลัก จากนั้นให้เราไปที่มุมบน กดแตะเข้าไปที่ตัวนี้ จากนั้นกดไปที่คำว่าค้นหา และให้เรานะคะ มาที่คำว่าหมายเลขโทรศัพท์ กดแตะเข้าไป จากนั้นให้เราใส่เบอร์ ที่เราคัดลอกมา และกดปุ่มค้นหา ทีนี้นะคะ เขาก็จะโชว์บุคคลนั้นๆที่เราเพิ่งวางเบอร์คัดลอกไปเมื่อสักครู่ คนนั้นก็จะเป็นคนนี้ เราก็กดเพิ่มเพื่อน พอเราเพิ่มเพื่อนเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถกดแชท ทักแชทคุยกันได้เลย เห็นไหม ส่วนในกรณีที่เราค้นหาหรือว่าเพิ่มเพื่อนใน LINE แล้วไม่เจอผู้ใช้งาน นั่นแสดงว่าบุคคลนั้นเขาอาจจะไม่ได้นำเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ไปผูกกับบัญชี LINE เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้ก็ต้องขอ ไอ ดี LINE เขาโดยตรงเลย และนี่นะคะก็เป็นวิธีการเพิ่มเพื่อนใน LINE ด้วยเบอร์โทรศัพท์ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ